ของแสบเราแต่ผููมักครับม,รมักไผ่มักมันแต่ละคนหมักบกคือกันมันก็คือค,อความสุข<ฮ>ที่คนเฮามีประสมกันนั่นแหละครับบางคนมีความสุขที่ได้กินอาหารรูๆูแพงแพงวิวหลักแสนหลักล้านแต่บางคนแค่ได้กินเข่าฝีมืออีพออีแม่ได้กินเข่าน้ำทงน้ำนาแนวกินเก่าๆที่อีพออีแม่พากกินมันก็สุขใจแล้วครับ สนทุนวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมันก็ะเฮ็ดในคนเฮ้าสุกไผยสุขมันวากันบ่อใดเฮาถือเลียงมาจากแนวกินแบบใดเฮ้าก็มักอันนั้นบ่อแปลกหรอกครับบ่แปลกที่แนวกินบ้านเฮ้าซึซ่อนความทรงจําความผูกพันไว้ในนั้นกินไปคิดหอดบ้านไปคิดพ่อสมัยแต่กี่แต่ก่อนคิดฮอดตอนออกไปหาไม่อยากมากินเฮาเคยผูกพันกับแนวกินอันใด ไปยุไก่บบได้กินคือเก่าเขาก็อยากหวนกลับมากินมันอีกม2แนวกินหลายอย่างมันไก่เป็นภาพแทนของไทยบ้านเฮาเลยก็ว่าได้ครับแค่เห็นเขาเนี้วส้มตำราบก้อยคางทางหรือแนวกินอีสานบ้านเฮาอยู่ตางกินเฮาก็คิดหอดบานแล้วแต่เสื้อบอรับมันบอแสบซ้ำกับมากินน้ำขอบครัวเฮา เขาบ่เคยบอกว่าแนวกินบ right? ้านเขาดีกว่าไทยอื่นแค่อยากบอกว่าสําหรับเขาแล้วแนวกินฝี่นมือพออีแม่แซ่บที่สุดสําหรับเขาเท่านั้นแม่ว่ามันอาจบริแทบสําหรับคนอื่นจะตามครับเขาปลูกพันธุ์กันมาคนละยางกินมาคนละแบบกินแบบไผแบบมันสุดท้ายเขาบ่กเคยหลงลืมแนวกินดินฐานบานเกิดได้จัดเถื่อยิ่งนับมือยิ่งหวยหายิ่งถอยห่างไก่บ้านยิ่งคิดฮอด ยิ่งอยากกินมันเป็นธรรมชาติของชีวิต <Um จริงๆวิธีดมเดิอๆของไทยบ้านเฮายุง่ายกินง่ายติดดินกินตามนี้ตามเกิด